สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ Writer Tip ค่ะ
สำคือคำถามเนี่ยถามว่าผมเป็นคนที่เขียนพล็อตไม่ออก ถ้าเขียนนิยายคือการด้นสดตลอด เขียนแค่ไหนก็เขียนถ้าเป็นด้นสดเขียนแค่ไหนก็เขียนได้ แต่มันเหมือนแมลงวันไม่มีตา เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันบินไปบินไปไปบินไปไกลเป็นพันกิโลแล้วแต่เหมือนไม่ไปไหนเลย
อืม
ความหมายก็คือเนื้อเรื่องมันไปช้ามากทำยังไงดีครับ
อืม จริงๆแล้วอ่ะมัน คือนิยายมันปฏิเสธไม่ได้หรอกมันมีการด้นสดอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนิยายอ่ะ
อือฮึ
คือเหตุผลที่พูดว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าณเวลาที่เราเขียนเราไม่สามารถมานั่งเปิดเปิดไทม์ไลน์เปิดพล็อตเปิด character sheet ได้เราเวลาเรานั่งเขียนเราก็นั่งพิมพ์อ่ะถูกไหมพล็อตอ่ะคือเป็นสิ่งที่วางมันเป็นสิ่งที่เป็นวางโครงสร้างมันถึงได้มีเวลาคิดได้แต่ขณะที่เราเขียนเราไม่สามารถเปิดอะไรได้เลยหรือไม่ไม่สามารถจะแบบคอยหันซ้ายหันขวาได้มันพิมพ์ตรงนั้นน่ะมันก็คือด้นสดแต่ทีนี้ประเด็นคืออ่าเหตุผลที่น้องพูดว่าเออน้องไม่ไม่ไม่วางแผนเลยด้นสด
วางไม่ได้เออต้อง
วางไม่ได้เลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าอ่าพี่ไม่ปฏิเสธการด้นสดอย่างที่บอกเมื่อกี้ในนิยายหนึ่งเรื่อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การด้นสดแน่นอนเพราะว่าเราเขียนมันตัวต่อตัวต่อวินาที
เออ
มันมันมันนี่คือการด้นสดอย่างแท้จริงแต่ด้นสดของด้นสดของพี่กับด้นสดของน้องไม่เหมือนกันตรงที่ว่าก่อนพี่จะเริ่มการด้นสดอ่ะสามพี่ทำงานไปแบบ
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคือวางโครงนู่นนี่นั่นทำข้อมูลในเวลาที่เราอยากจะแบบกำหนดทิศทางว่าเรื่องของเราจะไป A ไป B ไป C คือพูดง่ายๆคือพี่ mapping ก่อนพี่ mapping ก่อนว่าเรื่องนี้ทั้งเรื่องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหนหนึ่ง
เรามีโก อืม
สอง สาม สี่เป็นจะเป็นจะใช้เป็น mapping จะใช้เป็น post-it จะใช้เป็น checklist อะไรก็แล้วแต่น้องทำได้หมดหรือจะเป็นเรื่องย่อแบบละเอียดก็ได้
สิ่งที่จำเป็นต้องเกิด
สิ่งที่เป็นต้องเกิดแน่ๆคือเป็นจุด point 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 ไว้แล้วระหว่างนั้นน้องจะซิกแซกยังไงแต่ต้องไปถึงจุดนั้นก็ได้อะอันที่สองคือการที่น้องพูดว่าน้องเหมือนแมลงวันตาบอดบินไปไม่ไปไหนเลยเนี่ยมันก็เกิดมาจากการที่น้องไม่ mapping ก่อนอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือมันเกิดจากการที่น้องอ่ะใส่ใจรายละเอียดในแต่ละเส้นทางของน้องมากมากมากซึ่งปัจจุบันเนี้ยมีนิยายแนวเนี้ยก็เป็นการที่เป็นที่นิยมคือนิยายแนว
อืม
slow burn ไปเรื่อยๆ slice of life ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเล่าเรื่อยๆซึ่งจริงๆวิชอก็เป็น
สไลด์สไลด์ เออ
slow burn เหมือนกันคือเล่าเรื่องชีวิตประจำวันในหนึ่งวันไทม์ไลน์ในวิชอเนี่ยหนึ่งเล่มเนี่ยบางทีแค่เจ็ดวันถึงสิบวันเท่านั้นเองคือแต่เรื่องราวก็คือดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ อืม
ถามว่าดีไหมมันในแง่หนึ่งคือก็ถือว่าน้องเก่งอะที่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 ด้นสดมาในขนาดนี้แต่อีกแง่หนึ่งคือต้องเพิ่ม mapping เข้าไปเพื่อทำให้มันไม่หลงทางไม่ไม่ไม่ฟุ้งเพราะว่าถ้าด้นสดมากเกินไปโดยที่ไม่มีการวางวางกรอบเลยไม่ตีกรอบเลยเนี่ย มันก็ไม่ใช่นิยายอะค่ะเนาะมันก็เป็นไดอารี่ไปเรื่อยๆไดอารี่ซึ่งซึ่งมันก็จะทำให้
อืม ซึ่งถ้าการและการเขียนแนวเนี้ยมันอีกอย่างที่ต้องเพิ่มมาคือทักษะการเล่าเรื่องด้วยเพราะการเล่าเรื่องที่ละเอียดมากมันถ้าทักษะการเล่าเรื่องไม่ดีก็จะยิ่งน่าเบื่อไปอีกแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้ตอกย้ำให้นักอ่านรู้สึกว่าเนื้อเรื่องแม่งไม่ไปไหนจริงๆเออ
ใช่ใช่ ใช่ ไปไหนเลยมันไม่มีชั้นเชิงในการเล่าอ่ะเพราะเหตุผลที่ไม่มีชั้นเชิงก็เพราะว่าน้องไม่รู้น้องจะเล่าอะไรน้องก็
อืม เพราะน้องไม่ได้แปะปิ้งก่อน
น้องก็เล่าตั้งแต่ว่าอ่ะคิดอะไรไปเขียนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับใส่เข้ามาแล้วเทออกไปใส่เข้ามาแล้วก็เทออกไปมันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็มันก็มันก็หาย
แทนที่จะใส่เข้ามาปรุงปรุงปรุงใส่แล้วก็คิดว่าเราต้องใส่แก้วนะอันต้องใส่จานนะแล้วค่อยเสิร์ฟออกไป
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำคำแนะนำของพี่คือ
เออ
น้องก็ยังด้นสดเหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ก่อนด้นสดน้อง mapping มาสักนิดนึงว่าเออไอ้พระเอกเขียนแบบพูดกับตัวเองก็ได้หรือว่าอัด
เดี๋ยวพระเอกมันจะไปตรงนี้นะมันต้องไปถึงเมืองนี้นะ
อัดอัดเทปใส่ก่อนก่อนก่อนจะเริ่มเขียนคืออัดเทปเสียงตัวเองหรือเขียนเป็น checklist ก็ได้ว่าเออแล้วพระเอกมันไปอย่างนี้ทำไมไปทำไมยังไงยังไงแล้วก็พอเราพูดออกมาหรือพูดกับใครหรือเขียนออกมาเป็น checklist อะมันก็จะเป็นการเป็นการ mapping ไปในตัวเราก็จะเห็นเลยว่าเอ้า พูดไปสามอย่างพูดไปสิบอย่างใช้ไม่ได้สามอย่างก็ต้องตัดสามอย่างนาทีก็เก็บเจ็ดอย่างไว้แล้วค่อยด้นแล้วก็ค่อยเปิดคอมแล้วก็พิมพ์นิยาย
เรื่องมันก็จะไม่ย้วย
ใช่ประมาณนั้นก็เป็นวิธีการ
อืม
วิธีการสร้างอ่า mapping ของตัวเองแบบอย่างง่ายเออแล้วหลังจากนั้นก็มันก็ถ้าน้องทำไปเรื่อยๆน้องก็จะพัฒนาวิธีการนี้ไปเองก็เป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วเจอกัน ตอนหน้านะคะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด Follow นะคะหรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ